มาค่ะ กินด้วยกันค่ะ อร่อยหวานนะคะ ผลแบบนี้จะอร่อยหวานมากเลยนะคะ หวานดีค่ะ ใครชอบกินมัลเบอรี่ก็มาทางนี้ได้นะคะ เก็บได้วันนี้ได้หนึ่งจาน ยังไม่ได้เก็บหมดนะคะ ได้อยู่ ยังเยอะอยู่นะคะ ถ้าใครชอบเก็บกินในต้นก็มาแวะเก็บได้เลยค่ะ อันนี้แม่ใหญ่แอ๊กเก็บเอาแต่พอกิน พอเก็บหมดก็กินไม่หมดค่ะ มัลเบอรี่กำลังสุกค่ะ บางลูกบางผลที่สุกมากก็ร่วงหล่นทิ้งลงไปในพื้นเยอะเลย พอสมควรนะคะ นี่เริ่มทยอยสุกก็เก็บกินไปเรื่อยๆนะคะ ที่บ้านได้เก็บกินทุกวันทุกวันเลยนะคะ ผลแดงๆกินส้มได้นะคะ เนี่ยผลดำๆอย่างเงี้ยกินหวานได้นะคะ ใครชอบแบบไหนก็เก็บเอาแบบนั้นนะคะ เห็นไหมดกมากเลยนะคะ มัลเบอรี่พันธุ์เชียงใหม่ ปลูกง่ายๆก็ได้กินนะคะเนี่ย อันนี้แม่ใหญ่แอ๊กตัดกิ่งนะคะ ตัดกิ่งโน้มกิ่งมาสักระยะหนึ่งเคยลงคลิปไว้แล้วนะคะ ตอนนี้ออกผลสุกแล้วนะคะ เก็บกินได้แล้ว ใครชอบก็มาเก็บได้เลยค่ะ ต้นนี้ปลูกใส่กระถาง ทำเป็นไม้ประดับหน้าบ้านนะคะ ลูกกำลังสุก สีดำ สีแดงนะคะ สลับกันไปสีสวยเลยค่ะ มองดูแล้วงามตานะคะ น่ากินมากเลยค่ะ เก็บกินคาต้นเลยนะคะนี่นะ <laughs> สะอาดปลอดภัยค่ะ เพราะว่าเราปลูกเองไม่ได้ฉีดยาพ่นยานะคะ ปลอดสารพิษกินได้สบายใจ ลูกกำลังสุกนะคะ เวลาเก็บก็เก็บง่ายๆค่ะ จับผลแล้วก็ดึงถอยลงมานะคะ ถอยลงมาทางด้านโคนต้น ถ้าเราดึงไปด้านปลายมันจะดึงยากนะคะ มันจะเหนียว แต่ถ้าดึงถอยลงมาทางโคนต้นเนี่ยจะง่ายนิดเดียวนะคะ แค่แตะก็หล่นแล้วเวลามันสุก มัลเบอรี่นี่เอาไว้ได้ไม่เกินสามวันก็ร่วงหล่นแล้วนะคะ ถ้าสุกผลดำแบบนี้รีบเก็บ ผลดำนี่สีหวานมากเลยนะคะ กินคาต้นเลยค่ะ ช่วงนี้ต้นนี้จะเก็บทยอยเก็บได้ทุกวันทุกวันเลยนะคะ เก็บไปเรื่อยๆ ผลแดงๆนี่ยังออกรสเปรี้ยวอยู่ ถ้าใครชอบกินส้มก็สามารถที่จะเก็บไปกินได้นะคะ เอาไปจิ้มกับน้ำพริกได้ ผลสีแดงๆ สีขาวๆเขียวๆเนี่ยก็อร่อยอีกแบบหนึ่ง ถ้าอยากกินสุกรอกินหวานๆก็รอให้ผลดำสักหน่อยนะคะ สำหรับแม่ใหญ่แอ๊กนี่ชอบกินผลดำๆกับผลที่ ออกเปรี้ยวหวานสักหน่อยนั่นก็คือผลที่เป็นสีแดงผสมกับสีดำนะอร่อยค่ะ
กิ่งนี้มีทั้งผลสุกแล้วก็ผลที่ยังไม่ทันสุกนะคะ กำลังจะเริ่มทยอยสุกไปเรื่อยๆนะคะ เก็บใส่คู่ถังได้หนึ่งคู่ถังแล้วนะคะ <laughs> มัลเบอร์รี่ปลูกไม่ยากค่ะ เพียงแค่ว่า เรานำต้นมาปลูกลงดินแล้วก็รดน้ำสัปดาห์ละครั้ง ถ้าเป็นหน้าแล้งหน้าฝนนี้ไม่ได้รดน้ำเลยค่ะ ปล่อยทิ้งไว้เลยนะคะ อยากให้ออกผลก็ตัดแต่งกิ่งแค่นั้นเองง่ายๆนะคะ ทุกสามเดือนทุกหกเดือนอย่างเงี้ยก็ได้กินผลแล้วค่ะ สีเขียวๆเนี่ยกำลัง จะ เริ่มต้นเป็นสีส้มๆนะคะ ยังเป็นขนอยู่นะคะ ยังมีเกสรติดอยู่ยังไม่ทันได้สุกนะนี่นะคะ เนี่ย ต้นนี้ยังเขียวจะได้กินอีกนานอยู่ค่ะ ยังมีเกสรติดอยู่ เก็บกินทุกวัน ใครอยากกินก็มานะคะ มีให้เก็บกินตลอดมาค่ะ มาเก็บด้วยกัน เอาไปกินส้มได้แบบนี้นะคะ จิ้มกับน้ำพริก เปรี้ยวปากนะคะ อร่อย <laughs> เนี่ย สีแดงๆ ออกเขียวๆ เป็นขนๆ เกสรยังอยู่ค่ะ เดี๋ยวรอให้สุก พรุ่งนี้ก็สุกอีกนะคะ ก็เก็บได้ทุกวันนะคะ เห็นไหมคะ ดกมากเลย ใครรักใครชอบก็ฝากกดติดตามรอชมคลิปใหม่ต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย